สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมวิน นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ 12 กันยายนครับ สำหรับแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่า ประเทศไทยมีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านบริเวณ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ โดยจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จะเห็นได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆบดบังนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้อุณหภูมิในช่วงเช้านั้น มีอุณหภูมิสูงครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ จะเห็นได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีกลุ่มเมฆฝนขนาดเบากระจายตัวทั่วทั้งภาคครับ โดยจะเป็นฝนเบาตกครั้งละครึ่งชั่วโมง และอาจจะหยุดและอาจจะ ตกใหม่ครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ก็เห็นได้ว่ามีกลุ่มฝน ขนาดเล็กกระจายตัวครับ ซึ่งทำให้วันนี้พยากรณ์อากาศมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับ โดยขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนที่ตกสะสมครับ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังหรือน้ำรอระบายในตัวเมืองครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาครับ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน